ฮัลโหล
โหลว่าไงมึง
ทำอะไรอยู่นะ
กูกำลังคิดโปรเจกต์อาจารย์อยู่ไง
มึงได้ดูงานอาจารย์ล่าสุดแกสั่งงานอะไรวะงานเก่ากูยังไม่เสร็จเลยเนี่ยสั่งมาอีกแล้วอะ
ไองานอะไรนะที่ส่งเข้าประกวดถ้าเข้ารอบได้ A ไม่เข้ารอบได้ B ป่ะ
เออแล้วแบบหัวข้องานสยองขวัญด้วยนะเอาคนหัวลุกอีกกูเนี่ยจะลุกแทนละ
รู้ไปไหนไอ้สัส
ลุกไปเตะอาจารย์มั้ง
แต่คือกูมีเรื่องหนึ่งเอาเรื่องกูปะล่ะ
ว่ามาสิ
คือว่าณโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งอะคือในโรงเรียนอะจะมีทั้งแบบเด็กต่างชาติแล้วก็คนไทยเว้ย เออแล้วคือภายในโรงเรียนอะจะต้องใช้ภาษาเดียวกันก็คือภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้ววันนั้นอะ teacher อะก็ได้บอกให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะไปบอกเพื่อนๆในคลาสว่าการบ้านวันเนี้ยให้ทุกคนอะกลับไปคิด เรียงความเกี่ยวกับขนมหวานที่ทุกคนชอบ Hey guys, our professor give us to write English essay about dessert today and we'll be send this project in next class. เออ ก็แบบภายในห้องอะก็พากันงงว่าแบบ dessert อะคือเกี่ยวกับอะไร เออ ทุกคนก็นำการบ้านมาส่งเว้ย แล้วเมื่ออาจารย์ดูอ่ะ ก็แบบมันคือคนละงานเว้ยกับที่อาจารย์สั่ง เพราะว่าทุกคนอ่ะทำเกี่ยวกับทะเลทรายกันมาหมด อาจารย์ก็เลยแบบว่านักเรียนทุกคนเลยเว้ย
I mean dessert, not desert. Why are you bring homework wrong?
เออ เพื่อนๆก็ต่างพากันมองไปที่เด็กสาวด้วยแบบสีหน้าไม่พอใจเว้ย ระหว่างเดินลงบันได โรงอาหาร หรือทางกลับบ้านอ่ะ ทุกคนก็ต่างพากันล้อด้วยแบบคำว่า dessert เด็กสาวอ่ะก็เลยแบบหลบไปที่ห้องสมุดเพื่อที่จะได้ไม่เจอใคร พอตกดึกอ่ะ ระหว่างเดินกลับบ้านอ่ะ ก็คิดไปด้วยว่าแบบมีวิธีไหนได้บ้างที่จะทำให้ตัวเองอ่ะไม่ถูกล้อ เลยคิดถึงเพื่อนคนนึงที่อยู่ต่างโรงเรียนที่สนิทกันมาก เด็กสาวจึงตัดสินใจว่าเออจะไปหา แต่ระหว่างทางอ่ะจู่ๆไฟที่ร้านป้าแมวร้านโปรดของเด็กสาวอ่ะก็สว่างขึ้น
Would you like dessert? Oh, I mean dessert.
Dessert, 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 dessert.
เพื่อนของเด็กผู้หญิงอะก็เลยเปิดประตูให้เด็กผู้หญิงเข้ามา มึงกูหงิดอะกูอายมากเลย
อายเรื่องอะไรวะ
ก็กูอะไปบอกเพื่อนในห้องอะว่าอาจารย์ให้ทำการบ้านหัวข้อขนมหวาน dessert แต่กูอะเข้าใจว่าเป็นทะเลทราย desert เพื่อนแม่งล้อกูใหญ่เลย
ไม่เป็นไรนะมึง เดี๋ยวกูสอนมึงเอง ขนมหวานเนี่ยนะ อ่านว่า dessert ส่วนทะเลทรายอ่านว่า desert มันมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ dessert เนี่ยมี s สองตัว ส่วน desert เนี่ยมี s ตัวเดียว dessert ขนมหวานเนี่ยอ่านว่า d อ่านออกเสียงว่า d ส่วน desert เนี่ยอ่านออกเสียงว่า des แค่นี้เองมึง ง่ายปะ
เออ เข้าใจง่ายดีว่ะ ทีนี้กูก็ไปซื้อน้ำแดงเม็ดแมงลักของโปรด
น้ำแดงน้ำปลาแมวใส่ไม่แมงลัก มึงของกูเลย มึง มัน อะไร เฮ้ย หายไปไหนอะ ฮัลโหลครับแม่ ครับ ฮะ แอนตายแล้วเหรอครับ?